ทำไมเสียงไม่ค่อยดีเลยข้างนอก เอาไม่ดีจริงด้วย
ยังมีคนรอดอีก
ทอยอังเคิล
ต้องรีบทำให้รถไฟกลับมาใช้การได้
เอา โอ้มีโยกตัวหลบเนี่ยทุกคนเนี่ย ทอยอังเคิลของเล่นลุงชื่อไม่ดีเลยร้านของเล่นจริงเหรอ
คุณต้องอ้อมไปทางซอยขวามือคุณถึงจะไปที่นั่นได้
นายหมายถึงซอยที่ไฟลุกท่วมเนี่ยนะ
ก็คงงั้น แต่สาวร้อนแรงอย่างคุณน่ะไฟแค่นั้นคงทำอะไรคุณไม่ได้หรอก
ไอ้บ้า
เดี๋ยวนะคะผู้หญิงนะคะไม่ใช่หลวงปู่เข็ม สองกันยายนตู้เซฟใหม่นี้เยี่ยมไปเลยไม่มีใครรู้รหัสหรอกแม้แต่เมียของฉันเองก็ตามนะมันเป็นความลับระหว่างฉันกับราชินีอควาคิวเนี่ยฮะและเธอจะไม่ยอมให้มันกับพวกหัวขโมย โอ้ หมายถึงเราใช่ไหมหัวขโมย <laughs> มันรู้ได้ไงว่าเราจะมา มียานทิพย์เหรอโอ้ไม่มีใครรู้เลยมึงแปะไว้กลางร้านเลยฮัลโหล